สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมฤทธิ์เทวดานะครับ กับช่อง Rittewada channel นะครับ ก็ เป็นช่องของผมเองนะครับ ก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะนำ คลิปนะครับการชกไฟต์ล่าสุดนะครับ ผมก็จะมาเล่า เหตุการณ์ความรู้สึกในไฟต์นั้นนะครับ ในการที่ผมได้เข้าไปชกใน รายการ ONE Championship ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นนัดเปิดตัวของผมด้วยนะครับ ซึ่ง เปิดตัวไฟต์แรกกับ ค่ายใหม่นะครับ ก็คือเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ก็ไฟต์นี้นะครับ ผมก็ เตรียมตัวประมาณ ได้คือไปรู้ตัว2 อาทิตย์นะครับ ไปชกแทนเขานะครับ แล้วก็ แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้เตรียมตัว ซ้อมอะไรก็ซ้อมมาตลอดนะครับ ก็เพราะว่า ผมเข้าค่ายไปก่อนหน้านั้นแล้วไป ช่วยซ้อมให้พี่กัปตันนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่าเหตุการณ์ความรู้สึกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเป็นการพรีวิวเปิดตัวครับก่อนชกนะครับ นี่ครับผมก็ซ้อมที่เพชรยินดีนะครับ เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เดี๋ยวไปชมพรีวิว สักนิดนะครับ ชมสัมภาษณ์นะครับ
นักชกคนนี้ครับ
Big left hand, there's the cross and the downward elbow gets the knockdown.
ผมก็คิดว่าความมั่นใจก็คือ 100% ครับ
ได้แรงกิ้งของผมใช่ไหม ไม่มีทางหรอก
ผมก็อยากให้จบแบบน็อกเอาท์ครับ
25-year-old Rittewada.
นี่ เปิดตัวนะครับ ก็ผมเดินทาง ไปชกกับเทรนเนอร์2คนครับ กับพี่ไม้หมูหวานนะครับนี่ครับอยู่ข้างหลังครับ คนอวบหน่อยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะกอไป ก่อนชกเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับเป็นการ แนะนำตัวครับ เปิดตัวกันชกโอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับ ก่อนขึ้นเวทีนี่ ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ แต่พอขึ้นไปยืนในสังเวียนในบนเวทีเนี่ยตื่นเต้นนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลย แล้วก็ โอ้โหแปลว่า มันยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วย ผมก็จะบรรยายความรู้สึกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นตอนเปิดตัวนะครับ ก็ไฟนี้ชกที่พิกัด รุ่นแบนตัมเวทนะครับของ ONE Championship แบนตัมเวทนี่จะ 66.7 นะครับ 66.7 กิโลกรัมเอ้ย 65.7 หรือจุด8 65.8 นะครับ ก็ เป็นรุ่นแบนตัมเวทมวยไทยนะครับก็ผมก็จะ อันนี้ต่อยในกติกามวยไทยนะครับ 3 ยกนวมเล็กนะครับ โอ้โหตอนใส่นวมนี่ รัดข้อมือมากเลยมันไม่ถนัดนะครับแล้วก็ตอนซ้อมก็ยัง ผมยังไม่ได้ใส่ ลองใส่ซ้อมเลยครับเพราะว่า มันยังไม่คุ้นชินนะครับ ไม่ค่อยถนัดนวม นี่ครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ยกที่1ครับผม มาแล้วครับ ผมอยู่น้ำเงินนะครับ ยกแรกนี่ผม ที่วางแผนไว้นี่ผมที่ผมคิดไว้นะครับผมจะ ยังไม่กล้าผีผามเข้าไปเยอะนะเพราะว่าเรายังใหม่ด้วยยังไม่คุ้นว่ามัน คือมันยังจับจังหวะไม่ได้นะครับนี่ครับ ก็ยังไม่เปิดเกมเท่าไหร่นะครับ ก็ยัง แบบว่าเดิน ยืนใกล้ๆนะครับแต่ผมก็ไม่ถอยนะพยายาม จะรับอาวุธเขาว่าเราจะทนอาวุธ เขาน้ำหนักหมัดเขาจะประมาณไหนนะครับในยกแรกนะครับ แต่ก็ยังไม่กล้าบวกเยอะนะครับ แต่ที่จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ออกหมัดไปก่อนนะครับ แล้วก็ประมาทไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาหนักมากนะครับแล้วก็ไวด้วยนะครับพี่เขา แล้วอีกอย่างเขามีประสบการณ์วันแชมเปี้ยนชิพมาก่อนเรานะครับผมประมาทไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า โดนนี่ก็ร่วงได้เหมือนกัน <laughs> นี่ครับ ซ้ายกับซ้ายนะครับเขาก็ซ้ายเหมือนกันนะครับ นี่ครับจังหวะ มันยังขาดขาดกันเกินนะครับสำหรับผมแบบว่า ยังจับจังหวะไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีเขาก็ รอสวนเหมือนกันนะครับนี่ครับ เขาก็รอดึงจังหวะเหมือนกันนะผมก็ยัง เข้าผีผามไม่ได้เลยครับนี่ครับก็ค่อยๆ ค่อยๆจับจังหวะค่อยๆจับทางเขานะครับ ว่าเรา โอ้จังหวะนี้ก็ได้จังหวะศอกกลับนะครับ อันนี้เริ่มรู้สึกแบบว่า สร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนนะครับแบบว่าจังหวะแล้วก็จังหวะมันได้ด้วยนะครับจังหวะเมื่อกี้ นะครับพอจังหวะได้นี่ก็เริ่มประมาทหน่อยแล้วโดนเลยครับเห็นไหมครับโดนในร่วงเลยครับโอ้โหเต็มเต็มหมัดเลยนะ จังหวะนั้นนะผมรู้สึกว่า มันวูบไปพักหนึ่งนะครับลูกแล้วก็ รู้สึกตัวเร็วนะครับแล้วก็ปุ๊บขึ้นมาเลยผมตื่นมาอีกทีก็เห็นกรรมการหรือว่าลืมตาขึ้นมาอีกทีรู้สติปุ๊บก็เห็นกรรมการยืนนับอยู่ตรงหน้านะครับ นี่ครับก็ยัง ตั้งหลักอยู่นะครับ เริ่มได้สติแล้วนะครับก็เริ่ม จะขยับแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็กะจะบวกศอกนะครับเขาก็เข้ามาต่อยหมัดนะครับ เขาก็กะเช็คบิลน็อกผมเหมือนกันนะ นี่ครับ โดนก็ร่วงเลยครับเมื่อกี้ ตื่นเต้นมากนะครับทุกวินาทีเลยนะครับแบบว่า เรากะแบบว่ากะคือต่างฝ่าย ต่างกะเอากันน็อกนะครับนี่ครับแต่มันอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันจริงๆนะครับนี่หมดยกที่หนึ่งโอ้โห รู้สึกว่า คะแนนเป็นรองแล้วนะครับแล้วก็พักยกช่วงพักยกก็ได้ คุยกับ เทรนเนอร์นะครับเขาก็บอกว่าโดนนับนะจริงๆอะผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าผมโดนนับนะครับ แล้วก็เลยชำเลืองไปดู บนจอนะครับภาพช้านะครับว่าโอ้ยโดนหมัดฮุกนี่หว่าติดหมัดฮุกขวาเขานะครับ ร่วงลงไปแต่ยังดีนะครับที่ รู้สติตัวเองเร็วนะครับ นี่ครับก็ ยกสองก็ คือคิดไว้ก็คือรอไม่ได้แล้วครับเราต้องเดินขยับเปิดเกมแล้วครับ เพราะว่ายังเหลืออีก2ยกนะครับเพราะว่าต่อยกัน3ยกนะครับ นี่ขึ้นยกที่2แล้วนะครับ แล้วก็การที่ชกกับมวยหมัดเนี่ยเราจะประมาทไม่ได้ทุกวินาทีเลยนะครับเพราะว่าเขาหนักทั้งแล้วอย่างเขาหนักทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับหมัดหนักทั้งซ้ายและขวาแล้วเขามีประสบการณ์มากกว่านะครับ นี่ครับ ยกนี้ก็เริ่มขยับเข้าหานะครับ นะครับแต่ต่างคนต่างไม่ถอยนะครับ นี่ครับเขี่ยขาล่างไปนะครับ เขามีหมัดตลอดนะครับ นี่ครับ เริ่มขยับเข้าใกล้กันแล้วนะครับ โอ้โหติดหมัดฮุกขวาอีกแล้วครับ หนักจริงๆนะครับ โอ้โห แต่รู้สึกว่ายังผม มันฟื้นเร็วนะครับรู้สึกว่าเริ่มรู้น้ำหนักเขาแล้วครับน้ำหนักหมัดเขาแล้วครับว่า แต่ถ้าโดนเต็มๆก็มีสิทธิ์ร่วงนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเราจับจังหวะเริ่มจับจังหวะเขาได้นะครับ ก็เริ่มขยับเข้าหานะครับเรามีถีบก่อกวนครับในจังหวะนี้ก็ บวกศอกกันนะครับบวกศอกกับหมัดนะครับแลกกันนะครับนี่ครับเริ่มตื่นเต้นเร้าใจนะครับจังหวะนี้ นี่ครับ ถีบนำไปก่อนแล้วจังหวะนี้บวกศอกเขาก็มีหมัดนะครับ แลกกันตลอดเลยครับยกนี้เป็นยกที่แบบ ใครพลาดก็มีสิทธิ์ร่วงนะครับ เขาก็รอดึงจังหวะนะครับผมก็เตะหลอกไปเขาก็มีหมัดซ้ายมาครับ นี่ครับ เตะล่างไปทีครับ โดนหมัดไหมครับ ขยับออกขวาไปครับ ยังติดบังครับจังหวะนี้ผมถีบนำไป จังหวะนี้ผมโอ้โหศอกนี้แหละครับน่าจะแตกจังหวะศอกนี้นะครับ ก็คือก้าวจังหวะศอกนี้ผมก็ หลายๆคนอาจจะมองว่าฟุกนะ <laughs> ก็ผมก็ไม่รู้พูดยังไงนะครับจะอธิบายยังไงแต่ว่า มันก็ฟุกหลายไฟอยู่นะครับ <laughs> จริงๆก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ เดี๋ยว <laughs> จะมีดราม่าหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆจังหวะนี้ผมก็ คือได้ฝึกซ้อมมากันมานะครับอยู่ที่ค่ายอยู่แล้วนะครับคือจังหวะศอกเราซ้อมกันมาอยู่แล้วนะครับแต่แล้วก็ โอกาสที่จะมาใช้บนเวทีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับจังหวะโอกาสนะครับที่มันจะได้นะครับจังหวะนี้ผมก็จะแยบไปก่อน2ทีแล้วก็ก้าวเข้าไปลึกๆนะครับเพราะว่า เขาจะ รอจังหวะนะครับเขาจะเป็นมวยแบบว่าเขาก็จะรอจังหวะสวนเหมือนกันครับแต่จังหวะนี้ผมก้าว ใส่จังหวะก้าวไปลึกๆนะครับก็ต้องวัดดวงเหมือนกันครับถ้าก้าวลึกๆแต่ถ้าเขาออกมาสวนมาเราก็มีสิทธิ์หล่นเหมือนกันครับจังหวะเมื่อกี้นะครับ แต่ยังดีที่ว่ามันเป็นจังหวะของเรานะครับที่เราเข้าไปได้เปรียบพอดีนะครับ นี่ครับก็ จบเกมก็ เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะเพราะว่าเกมกีฬานะครับแพ้มีแพ้มีชนะนะครับแล้วก็ มันก็อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันก็มีโอกาสจะถามว่ามีโอกาส rematch ไหมผมก็ว่ามีโอกาสน่าจะได้ rematch กันนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า rematch ก็น่าจะสนุกกว่าเดิมนะครับผมก็จะได้มีโอกาสเตรียมตัว ได้เยอะกว่าเดิมแล้ว มันก็จะและอีกอย่างมันเป็นไฟต์แรกของผมนะไฟต์2ก็อาจจะจับจังหวะได้มากกว่านี้ครับอาจจะสนุกกว่านี้นะครับ นี่ครับก็ผลการชกก็ผมเป็นฝ่ายชนะแตก ในไฟต์นี้นะครับ ก็ฝากแฟนมวยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปผมก็จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยนะครับ ก็คอมเมนต์ติชมก็ได้นะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงก็ฝากแฟนมวยคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตอบให้นะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ